สรุปตลาดหุ้นหนึ่งนาที วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตลบ หก จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด จุด มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท สถาบันขาย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท ต่างชาติขาย หกสิบแปด ล้านบาท เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปิดบวกดีนะครับ ช่วงนี้สหรัฐก็จะมี สอง ประเด็นที่มีน้ำหนัก หนึ่ง ประธานเฟดมองว่าเงินเฟ้ออ่อนลงในทิศทางที่ดี สอง ตลาดคาดว่า Donald Trump จะชนะเลือกตั้ง ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นโตขึ้น แต่ทั่วโลกมองว่าจะส่งผลลบให้กับเศรษฐกิจจีนให้โตลดลง สำหรับตลาดหุ้นไทยช่วงเช้ายังอยู่ในโซนบวก ช่วงบ่ายก็เจอแรงขาย โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มพลังงาน ซึ่งมาจากราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสปรับตัวลดลงจากเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงครับ ช่วงนี้นักลงทุนก็มองประเทศไทยไม่ค่อยดี จากประเด็นธรรมาภิบาลของบางบริษัท และสื่อต่างชาติก็ประเมินว่าอุตสาหกรรมการผลิตของไทยตกต่ำใกล้จุดต่ำสุดแล้วครับ